ใครอยากขอดูใบรับรองโสดจากคุณ ใครเนาะลักษณะแบบไหนเนาะขอ10ใบสิ ใบที่หนึ่ง ลักษณะยังเป็นคนแบบไหน โอ้โห เป็นคนที่มีเสน่ห์ หน้าตาดี มีคนมาชอบเยอะ มีตัวเลือกเยอะมาก เขาเป็นคนมีเสน่ห์นะเนี่ย คนเข้าหาเขาเยอะมาก แล้วยังไงคะเนี่ย เขาเป็นคนมีเสน่ห์ โอ้โห ชีวิตเขานี่เดินทางตลอดเวลาเนี่ย เขาเป็นนักเดินทางอ่ะ เป็นคนแดนไกล เขาชอบเดินทางไกลๆอ่ะ เขาทำงานคือแบบเดินทางตลอดเวลา เขาเป็น Chariot อ่ะ โอ้โห หล่อ smart ใจดีดูดีจ้ะ แล้วไงต่อคะเนี่ย โอ้ มีความมั่นคง เป็นความเป็นผู้นำอ่ะ น่าเชื่อถือ อบอุ่น จิตใจดี เป๊ะในทุกๆเรื่องจริงๆ เป็นคนรักความถูกต้องยุติธรรม โอ้โห เขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตรักใหม่จ้า นี่คือตำแหน่งคนรักค่ะ คู่ค่ะ ไพ่หนึ่งถ้วย คือไพ่คู่จ้ะ เขามีความเป็นคู่ของคุณมากเลยนะเนี่ย โอ้โห เขามีความกังวลหนักใจ คิดมาก โอ้ย กลุ้มใจ เอาไงดีเนาะนอนไม่หลับอะ่ะ เขามีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับ โอ้ กลัว กังวลใจ คือบางครั้งเขาก็คิดไปก่อนนะล่วงหน้าไปก่อน โอ้เป็นคนขยันมาก เป็นคนฉลาด เป็นคนขยัน ค่อนข้างที่จะแบบโห งานรัดตัวเยอะมากอะชีวิตเขาเดินทางตลอดเวลา เขาเป็นคนจิตใจดี โอ้ จิตใจดี พร้อมที่จะมามอบข่าวดีสิ่งดีๆ เขาเป็นคนจิตใจดีไม่เอารัดเอาเปรียบใครเลยนะเนี่ย เป็นผู้ใหญ่จิตใจดี มีความมั่นคงในเรื่องของการงาน โห เห็นไหม เขาก็เป็นคนที่แบบลุยคนหนึ่งนะเนี่ย คนอื่นยอมแพ้ แต่เขาไม่ยอมอะ่ะ เขาเป็นคนที่แบบสู้อะ่ะ เอาจริงเอาจังคนหนึ่งเลยนะเนี่ย โอ้ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเนี่ย ชอบมากเลยอะโหนี่นักเดินทาง เริ่มต้นชีวิตใหม่ เขาอยากเรียนรู้ชีวิตคุณนะเขาอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ อยากเรียนรู้คุณเนี่ยอยากเรียนรู้อะไรใหม่ ๆ จากคุณ เขาพร้อมที่จะเดินทางมาหาคุณนะเนี่ย ข้ามน้ำข้ามทะเลนะจ๊ะ พร้อมที่จะข้ามน้ำข้ามทะเลมาหา เนี่ยเป็นคนแดนไกลชาวต่างชาติแดนไกลได้ด้วย โอ้โห พร้อมแล้วนะจ๊ะ พร้อมแล้วจ้ะ เตรียมใบโสดไว้รอเลยจ้ะ นี่เขาพร้อมแล้ว พร้อมที่จะมามอบข่าวดี สิ่งดีๆ เรื่องราวดีๆ ให้กับคุณแล้วนะเนี่ย พร้อมที่จะมามอบความรักให้กับคุณ นี่คืออัศวิน ที่จะมามอบความรักดีๆ อยากจะมาเริ่มต้นชีวิตใหม่กับคุณอีกครั้งนั่นเอง เขาเป็นผู้ใหญ่ที่จิตใจดีค่ะ ว้าว เลิศ